สวัสดีค่ะ ทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ วันนี้ทั้งวันญาญ่าไม่ได้ลงคลิปเลย เพราะว่าญาญ่าไปรับนมที่ฟาร์ม แล้วก็โทรศัพท์แบตหมดลืมเอาสายชาร์จไปค่ะ ก็เพิ่งมาถึงบ้าน วันนี้ขอลงคลิปกับน้องยาร่าก่อนนะคะ น้องยาร่าก็เริ่มคุ้นเคยกับสถานที่แล้วนะคะ เล่นของเล่นวิ่งเล่นในบ้านทั้งแบบซุกซนมาก เล่นเล่นเล่นโอเค เฟือยะยะนายกัดมือ โอ้ย ปุ่นน่ะ กระโดด โอ้ยจะไหนมากัดมือกันก็ละลูก งับมือกัน นาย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 ยาร่านิก โอเคเครียดดิ นาย stop ยาร่า นิก ยาร่าเฮ้ย spring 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 โอ้ เก่งจังเลย แย่งไปได้ละ Come come Bring es mir zurück. Yara, bring es mir zurück. Komm. โอ้ย ผิวปากไอ้แห้งบ่ค่อยเป็นอยู่ มาแหม่ กูด ยาร่า ยาร่า Komm. Spring. Spring. ยาร่า spring. Good. ยาร่า spring. Spring. Good. Spring. Spring. Good. Nine. Für mich. Bring es mir zurück. เริ่มดื้อมากๆ ยาร่า <laughs> แข็งแรงหลายจ้ะ อุ้ยแห้ง พาออกไปสวน วังสักพักเนี่ยนะคะ คุณสามีพาไปสวนลูกพรุน หญ้าบ่มีเนาะค่ะแนวตัดหญ้าแล้วโอ้ยเพิ่นแล่นกระโดดดอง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 ไปค่ะ บ่ได้เอาโทรศัพท์ไปนำชาร์จแบตถิ่มไว้บ้านก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง ม่วนหลายมักหลาย ยาร่า หมาพันธุ์นี้มันสิเป็นหมาที่แข็งแรงค่ะแข็งแรงมาก มักเล่น ซุกซนด้วย สงสัยเพิ่นคันแข้วค่ะกัดทุกอย่างตอนนี้ได้เก็บสายไฟขึ้น อันใดอันใดก็เก็บขึ้นหมดแล้วย่านเพิ่นกัดย่านไฟช็อตปาก <laughs> หนูเพิ่ง3 เดือนอีก 3-4 มื้อก็3 เดือนเต็ม แต่แข็งแรงแฮงค่ะ Good good เฟื่อยายาเฟื่อมี มารุมแน่มากัดมือกันยังไงก็ลูก ครับ กุ๊ก โอ้ กุ๊ก Komm. Komm. Yara, komm. Yara. Yara. Wo bist du? Yara. Wo bist du? Komm. Yara. Yara, komm. ไปแทะอีก Bring es mir. Bring es mir zurück. <laughs> บอกมันเอาขึ้นมามันก็บ่เอา เฮ้ยอะเฮ้ยอะสงสัยเมื่อยไปกินน้ำนี่ค่ะนี่ แท้ๆWas ist? Was ist los? ฮะ หิวน้ำหรือเปล่า Hast du Durst? Hast du Durst? โอ้ยจากเอกเซนออกเสียงถือบ่บุเด้อภาษาเยอรมันนี่แต่มันยาก ภาษาเยอรมันง่ายนิดเดียวแต่ยากมากมาก กินน้ำอีหลีหิว หามเงียวใส่บ้านเด้อ ได้ยินบ่ยาระ ช่วงนี้ติดตามชีวิตของยาร่าก่อนนะคะ อีกวันสองวันเดี๋ยวยาร่าจะออกไปลุยที่สวนอีกครั้ง ไม่มั่นใจว่าพรุ่งนี้จะมีฝนหรือเปล่า ถ้ามีฝนก็ไม่ได้ออกไปสวนนะคะ ก็จะเล่นกับยาร่าอยู่ที่บ้าน หิวค่ะ ของ มานี่ ซิส อุ้ยบอกให้นางยางเสย ยาร่า <laughs> Good Good เอาว่ามันสิเอามาให้ ย่างไก่กันจังไดอีแม่ ฮะ ไปอยู่อะไรใต้โต๊ะ ฮะ Unter dem Tisch ฮะ Komm draußen komm komm Yara komm Yara <laughs> Good เอาสิเอาอันไหนเอาเอา เอา Hi. Hm? Bist du müde? Hm? เหยียบกระดูกสิเหยียบ เหยียบกระดูกเร็ว เออนั่นแหละเหยียบ เออแทะกระดูก แทะกระดูกเร็ว เหยียบสิเหยียบ หืม มันทำไมถึงดังอ่ะลูก แทะมัน แทะเออนั่นแหละมันดังแล้วนั่น Good Bison Good กระดูกคือมีเสียงตายล่ะ ยารางงหือ หือ เอาละ สนใจของเล่นใหม่ละ เอาละฮะ ฮะ Was ist los? ฮะ Was ist laut? ฮะ ยารา มาบ๊ายบายก่อนเร็วๆ คลิปนี้จบคลิปก่อนเร็วลูกเร็ว ยารา งงเลยมันนี่ยารางง งงเลยมันนี่ กระดูกคือมีเสียง โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาดูน้องยาร่าใหม่นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เขียนคอมเมนต์ให้ช่องของญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ